ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภออุทุมพรพิสัย ผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ด้านป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดและจัดระเบียบสังคม และด้านการบำบัดฟื้นฟู นำเข้าผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ในจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภออุทุมพรพิสัย ด้านการปราบปราม ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัย ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณตรงข้ามวัดสกำแพงน้อยหมู่ที่สี่ตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษพบยาบ้า เมทแอมเฟตามีน จำนวนประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เม็ด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อร้องเรียนพระภิกษุมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดณวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลอีลำผลการปฏิบัติ พบพระสงฆ์จำนวนสองรูปทำการตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวก และตรวจค้นภายในศาลาวัดพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า เมทแอมเฟตามีน จำนวนสี่เม็ด วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบุคคลมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับราษฎรในพื้นที่บ้านสวนฝ้ายหมู่ที่ เก้า ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย ผลการปฏิบัติพบบุคคลตามข้อร้องเรียนทำการตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวก และตรวจค้นบริเวณบ้านพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า เมทแอมเฟตามีน จำนวนหนึ่งเม็ด วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาลงพื้นที่ออกตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีบุคคลในพื้นที่บ้านเอือดตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัย มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีรถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณบ้านหลังดังกล่าว เป็นจำนวนมากเพื่อมาซื้อยาเสพติด ผลการปฏิบัติพบบุคคลตามข้อร้องเรียนทำการตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวก และตรวจค้นภายในบริเวณบ้านพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า เมทแอมเฟตามีน จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสอง เม็ด วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีได้รับเรื่องร้องเรียนจากราษฎรว่ามีการจำหน่ายน้ำใบกระท่อมให้กับเยาวชนในพื้นที่ และมีการนั่งมั่วสุม ในบริเวณร้าน ในพื้นที่บ้านดงขี้เหล็ก ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย ผลการปฏิบัติพบผู้ดูแลร้าน มีพฤติกรรมในการจำหน่ายน้ำกระท่อมจริง จึงได้ทำการตรวจยึดน้ำกระท่อมบรรจุขวดพลาสติกใสขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ขวด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบุคคล มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด และบังคับขู่เข็นคนในครอบครัวเพื่อนำเงินไปซื้อยาเสพติด ในพื้นที่บ้านหนองตาจาน ตำบลอีหล่ำ อำเภออุทุมพรพิสัย ผลการปฏิบัติพบบุคคลตามข้อร้องเรียน จึงได้ทำการตรวจปัสสาวะผลเป็นบวก และได้ตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ทั้งนี้นำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดส่งณโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย เพื่อดำเนินการตามกระบวนการบำบัดรักษา และนำเข้าศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภออุทุมพรพิสัยต่อไป ด้านการป้องกันและจัดระเบียบสังคม วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เป็นต้นไปชุดปฏิบัติการพิเศษ ฝ่ายปกครองลงพื้นที่จัดระเบียบสังคมสถานประกอบการคล้ายสถานบริการในพื้นที่ตำบลตาเกต มีลักษณะเป็นร้านคาราโอเกะผลการปฏิบัติไม่พบการกระทำความผิดทั้งนี้ได้กำชับ ให้ผู้ประกอบการถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย โดยเคร่งครัด เพื่อลดผลกระทบทางเสียงดังรบกวนที่เกิดกับประชาชน วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาลงพื้นที่ออกจัดระเบียบสังคมรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย และปราบปรามผู้มีอิทธิพล การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าสถานบริการรวมทั้งการก่ออาชญากรรมทุกรูปแบบในพื้นที่เสี่ยงเช่น สถานีรถไฟสวนสาธารณะปั๊ม น้ำมันในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ผลการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภออุทุมพรพิสัย ผู้เข้ารับการบำบัดจำนวนสี่ราย อยู่ระหว่างการบำบัดจำนวนหนึ่งราย ผู้ผ่านการบำบัดจำนวนสามราย รวมผู้เข้ารับการบำบัดณศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ในจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภออุทุมพรพิสัยจำนวนสี่ราย การประเมินภาวะความเครียดโรคซึมเศร้า และประเมินสุขภาพของผู้เข้ารับการบำบัด กิจกรรมทำความสะอาดรอบที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย กิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมกายบริหาร ออกกำลังกาย กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมปลูกผักสวนครัว ฝึกระเบียบวินัยก่อนรับประทานอาหาร อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด การอบรมโครงการสนับสนุนสัมมาชีพชุมชนแก่กลุ่มเสี่ยง หรือผู้ผ่านการบำบัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด